เพลย์บอยตัวพ่อดันตกหลุมรักสาวป่วยโรคร้ายชายคนนั้นตกตะลึงด้วยหิมะ
เมื่อพบเด็กถูกทิ้งกลางดินแดนที่ปกคลุม เย็นยะเยือก
ตอนแรกเขาตั้งใจจะทำเป็นไม่เห็นแล้วเดินจากไปแต่พอเห็นเด็กสวมเสื้อผ้าหรูหราราคาแพง เขาก็เดาว่าครอบครัวของเด็กต้องรวยมากแน่ๆด้วยความคิดจะเรียกค่าไถ่ก้อนโต เขาจึงพาเด็กกลับบ้านให้ภรรยาเลี้ยงดูชั่วคราว เขาคิดว่าครอบครัวเด็กจะมาตามหาในไม่กี่วันแต่ไม่คิดว่าการรอนั้นจะยาวนานถึงสิบห้าปีเต็ม เด็กชายเติบโตและรู้ความแต่พ่อแม่แท้ก็ยังเงียบหายไร้ร่องรอยอย่างไรก็ตามตลอดสิบห้าปีนั้นแม่บุญธรรมไม่เพียงปิดบังเรื่องชาติกำเนิดของเด็กไว้แต่ยังรักและดูแลเหมือนลูกแท้ๆมอบวัยเด็กที่อบอุ่นให้เขาอย่างเต็มที่คิดว่าทั้งสองแม่ลูกจะอยู่กันอย่างมีความสุขตลอดไปแต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ทำลายความสงบทั้งหมด วันนั้นพ่อบุญธรรมที่ทำงานอยู่ไกลส่งจดหมายมาฉบับหนึ่งในจดหมายบอกว่าเขาบาดเจ็บหนักระหว่างทำงานและต้องใช้เงินก้อนใหญ่เพื่อรักษาตัวด่วน แม่บุญธรรมค้นทุกมุมในบ้านกวาดเอาเงินเก็บทั้งหมดออกมาแต่ก็พบว่าเงินนั้นแทบไม่พอแม้แต่น้อยกับค่ารักษาจำนวนมหาศาลทำให้เรมี่เริ่มรู้สึกถึงลางร้ายบางอย่าง และในวันถัดมาแม่บุญธรรมตัดสินใจขายวัวของบ้านให้เพื่อนบ้าน วัวตัวนั้นไม่เพียงเป็นเพื่อนเล่นของเรมี่ตั้งแต่เด็ก แต่ยังเป็นแหล่งทำมาหากินหลักของครอบครัว ทั้งสองแม่ลูกจำต้องขายมันด้วยความเจ็บปวดใจเมื่อเห็นแส้หนังในมือเพื่อนบ้าน เรมี่รู้ทันทีว่าชีวิตต่อไปของวัวต้องลำบากแน่นอนเต็มไปด้วยความโหดร้ายจากนั้นเรมี่มักแอบไปที่คอกวัวตอนดึกๆในความเงียบของค่ำคืนเขาคิดว่าการขโมยแส้นั้นจะช่วยให้วัวเจ็บน้อยลง
นอน
แต่ไม่คิดเลยว่าแม้ไม่มีแส้วัวก็ยังเจ็บอยู่ดีเมื่อเห็นเพื่อนรักเจ็บปวดเรมีเจ็บปวดใจอย่างสุดขีด เขาจึงฮัมเพลงอย่างแผ่วเบาหวังใช้เสียงร้องปลอบใจเพื่อนให้สงบลง ในขณะที่กำลังปลอบโยนมันอย่างอ่อนโยน เขาไม่รู้เลยว่ามีชายชราประหลาดยืนอยู่ด้านหลัง ชายชราถูกเสียงร้องของเรมี่ดึงดูดอย่างลึกซึ้งจนยืนนิ่งไม่ไหวติงเมื่อเรมี่หันกลับมาอย่างกระทันหัน
ซึ้ง
เขาตกใจกลัวสุดขีดวิ่งหนีทันทีรีบวิ่งออกจากคอกด้วยหัวใจเต้นแรง แต่เขาไม่รู้เลยว่าชายชราประหลาดนั้นจะกลายเป็นผู้ที่เปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลเมื่อเรมี่กลับถึงบ้านด้วยความกลัวสั่น เขาพบว่าพ่อบุญธรรมกลับมาถึงแล้วแต่ทันทีที่พ่อบุญธรรมเห็นเรมี่ เขาถึงกับตกตะลึงตลอดสิบห้าปีที่ทำงานไกลบ้าน เขาไม่เคยรู้เลยว่าภรรยาแอบเลี้ยงเด็กคนนี้ไว้ตลอด พ่อบุญธรรมโกรธจนระเบิดอารมณ์ใส่ภรรยาว่ารับเด็กนี้มาเป็นภาระตั้งแต่แรกทำไมเธอไม่ใช่แม่ของมัน และฉันก็ไม่ใช่พ่อของมัน เรมี่เหมือนถูกฟ้าผ่ากลางศีรษะหูอื้อไปหมด เขาไม่เคยคิดเลยว่าในที่สุดเขาก็ยังเป็นเด็กถูกทิ้งอยู่ดี แต่เขาไม่เคยโกรธเคืองพ่อแม่บุญธรรมเพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมาความรักที่เขามีต่อแม่บุญธรรมลึกซึ้งยิ่งกว่าความผูกพันทางสายเลือด ต่อมาแม่บุญธรรมนำเสื้อผ้าเก่าของเรมี่ออกมา และยอมรับอย่างเจ็บปวดว่าเขาไม่ใช่ลูกแท้ๆของทั้งคู่พ่อบุญธรรมโมโหถึงขั้นจะพาเขาไปส่งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แต่แม่บุญธรรมไม่ยอมตัดสายสัมพันธ์นี้ เธอยืนยันจะเก็บเรมี่ไว้ข้างกายทั้งสองทะเลาะกันไม่หยุดเพราะเรื่องนี้ เรมี่หูอื้ออกหัวแน่นด้วยความหวาดกลัว แต่ด้วยความยืนหยัดของแม่บุญธรรม พ่อบุญธรรมจึงยอมในที่สุดว่าจะไม่พาเขาไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า เขาบอกว่าจะไปแจ้งทางการเพื่อขอเงินช่วยเหลือ เรมีได้ยินดังนั้นก็ผูกอดแม่บุญธรรมทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมาเขาอำลาน้ำตาคลอแล้ว ออกเดินทางกับพ่อบุญธรรม เขาเชื่อว่านี่จะนำไปสู่ชีวิตที่มั่นคงกว่าเดิม แต่เขาไม่รู้เลยว่า ทุกอย่างคือแผนร้ายที่พ่อบุญธรรมวางไว้อย่างรอบคอบ ตลอดทางเรมี่เปี่ยมด้วยความหวัง แต่เมื่อมาถึงหน้าอาคารทางการ พ่อบุญธรรมกลับไม่ตั้งใจจะเข้าไปเลย ในวินาทีคับขันนั้น เรมี่ผลักพ่อบุญธรรมออกสุดแรง แล้วหันหลังวิ่งหนีไปอย่างสุดชีวิต ไม่หันกลับมามองอีกเลย หัวใจเต้นระส่ำด้วยความหวาดและรีบวิ่งไปให้ไกลที่สุดที่ทำได้หนีเอาตัวรอดจากชะตาที่โหดร้าย
กลัว
ในความตื่นตระหนกเขาวิ่งเข้าไปหลบในร้านเหล้า คิดว่าจะหลบพ้นการไล่ล่าได้ชั่วคราว แต่ไม่คิดว่าเพียงไม่นาน พ่อบุญธรรมก็พาชาวบ้านมาล้อมร้านเหล้าไว้ ขณะที่เรมี่กำลังจะถูกจับ ชายชราที่อยู่ในคอกวัวเมื่อคืน ก็เข้ามาขัดขวางทันเวลา หลังจากฟังเรื่องราวทั้งหมดละเอียด
อย่าง
ชายชราบอกว่าเขาเป็นนักแสดงเร่ หารายได้ด้วยการแสดงริมจ่ายเงิน
และยินดีถนน
สามสิบซูเพื่อซื้อเรมี่ไปดูแล พร้อมพาเขาออกเดินทางไปทั่วสารทิศ เขาบอกว่ามันดีกว่าการส่งเรมี่ไปสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า พอเห็นเงินพ่อบุญธรรมก็รีบตกลงทันที โดยไม่ลังเลแม้แต่นิด เรมี่จึงถูกขายไปด้วยราคาถูกอย่างน่าเศร้า เมื่อเดินออกจากร้านเหล้าเขารู้สอสุดขีด คิดว่าชีวิตหลังจากนี้จะเป็นความลำบากสดและการเร่ร่อนอย่างสิ้นหวัง แต่เขาไม่รู้เลยว่าสิ่งที่รอเขาอยู่คือการเริ่มต้นของการเยียวยา ความอบอุ่นและคำตอบของปริศนาชาติกำเนิดของเขาเอง ขณะเดินผ่านบ้านเขาตะโกนเสียงแหบเรียกแม่บุญธรรม แต่แม่บุญธรรมถูกพ่อบุญธรรมจับไว้แน่น ทำได้เพียงร้องให้มองลูกชายค่อยๆถูกพาไปไกล คืนวันนั้นเขาคิดว่าจะต้องจมอยู่ไหน แต่เมื่อชายชราหลับสนิท เรมีค่อยๆแก้มัดเชือกที่ข้อมือ ตั้งใจจะหลบหนีไปในความมืด แต่ทันทีที่เขาเปิดประตูออกมา เสียงหมาป่าหอนกึกก้องก็ดังขึ้นฉับพลัน โชคร้ายที่นั้นทำให้ชายชราตื่นขึ้นมาทันที
เสียง
แต่แทนที่จะโกรธเขากลับไม่ว่าอะไรเลย กลับกันเขานั่งลงสอนเรมี่อย่างใจเย็นว่า เด็กที่เร่ร่อนตามทางนั้น ห้ามเดินป่าในเวลากลางคืนเด็ดขาดอันตรายรอบด้าน
เพราะอันตราย
ความอ่อนโยนและเมตตาของชายชราทำให้กรอบป้องกันในใจของเรมี่เริ่มสลายไปอย่างช้าๆ
สุด
ท้ายเขาเดินกลับไปนอนอย่างเงียบงัน แต่ยิ่งคิดถึงความโหดร้ายของพ่อบุญธรรม เขายิ่งฉีกเสื้อผ้าเก่าๆของตัวเองด้วยความเจ็บปวด เหมือนต้องการปลดปล่อยความอัดอั้นทั้งหมด ขณะที่กำลังจะร้องไห้จนใจจะขาด สุนัขสีดำตัวใหญ่ของชายชราก็เดินเข้ามาใกล้ มันค่อยๆเลียแก้มเขาอย่างอ่อนโยน ความอุ่นนั้นทำให้ความเศร้าในใจเรมีค่อยๆมาลายหายไปเหมือนมีคนปลอบโยนเขา
เหมือน
และรอยยิ้มที่เขาไม่ได้มีมานานก็กลับมาอีกครั้ง เช้าวันต่อมาเขาไม่มีทางเลือก จึงจำต้องเดินตามชายชราไปโดยไม่รู้ปลายทาง แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดคือชายชราพาเขาตรงไปยังตลาด แล้วใช้เงินเก็บทั้งหมด ซื้อเสื้อผ้าใหม่ให้เรมี่หนึ่งชุดเต็ม การกระทำนี้ทำให้เรมี่ตกใจจนไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร หลังจากคุยกันอยู่นานเขาจึงได้รู้ว่า คืนในคอกวัววันนั้น ชายชราได้ยินเสียงร้องของเรมี่และรู้ทันทีว่า ถ้าได้รับการฝึกฝนอย่างดี เรมี่จะกลายเป็นดวงดาวที่ส่องแสงบนเวทีได้แน่นอน แต่เรมี่กลับอับอาย เขาไม่เชื่อว่าตนมีความสามารถขนาดนั้นและกลัวทำให้ชายชราต้องผิดหวัง
และ
แต่ชายชราก็ยังเชื่อมั่นในตัวเขาอย่างเต็มที่ เขารีบทดลองเอาอุปกรณ์แสดงที่พกติดตัวออกมา ตั้งใจจัดการแสดงเล็กๆเพื่อให้เรมี่มีกำลังใจมากขึ้นอีกนิด เพียงไม่นานเสียงดนตรีก็ดึงดูดผู้คนมากมาย ลิงน้อยว่องไวและได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี สุนัขตัวใหญ่ก็น่ารักเป็นกันเอง การแสดงที่ทุ่มสุดตัวทำให้ผู้คนปรบมือกึกก้อง บรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนาน จนชายชราบอกเรมี่ให้ขึ้นไปลองแสดงบ้าง แต่พอเรมี่ยืนท่ามกลางฝูงชน มองเห็นสายตาที่รอคอยของทุกคน เขาก็กลัวจนขาสั่นทำอะไรไม่ถูก ยืนอ้ำอึ้งอยู่พักใหญ่ไม่กล้าร้องเพลง สุดท้ายเขาจึงวิ่งหนีออกไปอย่างน่าเวทนาจากเหตุการณ์นั้นความไม่มั่นใจของเรมีก็ยิ่งหนักขึ้นตัวเองไม่มีความสามารถอะไรเลย
หลังจาก เขาคิดว่า
แต่ชายชราก็ไม่เคยหมดหวัง เขายังคงให้กำลังใจและบอกว่าขอแค่พยายามอีกนิด เพียงเอาชนะความกลัวได้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป แต่เรมี่ที่จมอยู่ในความพ่ายแพ้กลับปฏิเสธทุกอย่าง เขาถึงขั้นพูดจาดูถูกชายชราว่าเป็นเพียงนักร้องเร่ไร้ค่าไม่มีสิทธิ์มาตัดสินเขา เรมี่ไม่รู้เลยว่าชายชรา
เขา
แท้จริงแล้วเขายังมีอีกหนึ่งตัวตนที่ไม่มีใครรู้ ตัวตนที่สามารถพลิกชีวิตของเรมี่ได้ทั้งชีวิตและชายชรากำลังจะเปิดเผยมันให้เรมี่ได้รู้ในไม่ช้าว่าเขาเป็นใครกันแน่
ชีวิต ให้
และทำไมถึงเชื่อในเสียงของเรมี่มากขนาดนี้ เรื่องราวของทั้งสองกำลังจะก้าวไปอีกพร้อมเปิดประตูสู่โชคชะตาครั้งใหม่ที่เปลี่ยนอนาคตของเรมี่ตลอดกาล
ขั้น
ขณะที่เรมี่กำลังจมอยู่ในความดูถูกตัวเอง สุนัขสีดำก็คาบหนังสือพิมพ์มาวางตรงหน้าเขา บนหน้ากระดาษคือรูปของชายชราตอนยังหนุ่ม แต่เรมี่อ่านหนังสือไม่ออกเลยไม่เข้าใจอะไร จึงเดินไปหาเพื่อถามความจริงจากชายชราหวังว่าจะรู้ความลับที่ซ่อนอยู่
รา
แต่ชายชราก็ยังไม่ยอมเปิดเผยเรื่องส่วนตัวมากนัก เขาบอกแค่เพียงว่าจากสายตาของเขาแล้ว เขามั่นใจว่าเรมี่ยังมีพรสวรรค์ที่รอการปลุกขึ้นมา
ว่า
เมื่อรู้ว่าเรมี่ไม่เคยได้ไปโรงเรียน ชายชราจึงหยิบแผ่นไม้ที่สลักตัวอักษรขึ้นมา ตั้งใจจะสอนเรมีอ่านและเขียนให้ได้ก่อน เพราะถ้าทำได้เวลาคิดถึงแม่บุญธรรม เรมี่ก็จะเขียนจดหมายระบายความในใจได้ด้วยตนเอง แลกกับสิ่งนั้นชายชราขอเพียงอย่างเดียว ให้เรมี่ตั้งใจเรียนดนตรี พอรู้ว่าสามารถเขียนจดหมายหาแม่ได้ เรมี่ก็ตื่นเต้นจนลืมความเศร้าทั้งหมด และรีบตกลงทันที จากวันนั้นเป็นต้นมาเขาก็หมั่นฝึกเขียนหนังสือทุกวันไม่หยุด แม้จะเดินผ่านภูเขาสูงตระหง่าน หรือทุ่งหญ้ากว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา เขาก็ยังไม่เงยหน้า มัวแต่จดจ่อตัวอักษรจนจำได้ขึ้นใจทุกตัว ในที่สุดหลังจากความพยายามไม่รู้กี่วัน เขาก็เขียนจดหมายฉบับแรกกลับบ้านแม้จะเป็นเพียงข้อความธรรมดาไม่กี่ประโยค
ได้สำเร็จ
แต่แม่บุญธรรมก็ปลื้มใจและอบอุ่นจนกลั้นน้ำตานี่คือสัญญาณของการเติบโตและความเข้มแข็งใหม่ของลูกชายที่เธอรัก
เพราะไม่อยู่
หลังจากนั้นการฝึกฝนก็ไม่เคยหยุดทักษะการร้องเพลงของเรมี่ ยิ่งวันก็ยิ่งไพเราะและมั่นคงขึ้น วันหนึ่งชายชราก็ปิดตาเขา พาไปยืนต่อหน้าผนังหินลูกใหญ่และบอกให้ร้องเต็มเสียง เสียงสายกังวานของเขาถูกสายลมพัดกระจายออกเพียงหลงอยู่ในท่วงทำนองของตัวเอง
เรมี่ไป
พอถึงเวลาที่เหมาะสม ชายชราก็ค่อยๆถอดผ้าปิดตาออก ภาพตรงหน้าทำให้เรมี่แทบไม่เชื่อสายตา ชาวไร่จำนวนมากที่กำลังทำงานอยู่ ต่างหยุดมือ หันมาฟังเสียงร้องของเขาอย่างตั้งใจ
ในวินาทีนั้น
ความประหม่าและความกลัวทั้งหมดของเรมี่ก็หายไป เขาร้องอย่างสุดหัวใจ เสียงของเขาชัดเจนมั่นคงและเป็นธรรมชาติมากขึ้น เมื่อจบเพลงทุกคนต่างตะลึงในความสามารถของเขา และตอนนั้นเรมี่ก็รู้ว่าลึกๆแล้วเขารักการร้องเพลงที่สุดในชีวิต
เอง
เพราะเสียงเพลงสื่อความรู้สึกได้ดีกว่าคำพูดใดๆ และมันยังเยียวยาความเจ็บปวดในหัวใจของผู้คนได้ เขารู้ทันทีว่าถ้าปล่อยพรสวรรค์นี้ทิ้งไป มันจะเป็นความเสียใจไปตลอดชีวิตแน่นอน แต่โชคยังมอบของขวัญให้เขามากกว่านั้นอีก
ชะตา
ตลอดช่วงเวลาต่อมา เรมีเดินทางร่วมชายชราไปแสดงทั่วหลายเมือง ได้รับทั้งเสียงปรบมือและการยอมรับนับไม่ถ้วน จนกระทั่งวันหนึ่ง พวกเขาได้รับเชิญให้แสดงที่บ้านขุนนาง ที่นั่นเขาได้พบกับคุณหนูคนหนึ่ง ลิสเด็กสาวจากตระกูลร่ำรวย แต่เกิดมาพร้อมขาที่พิการ เธอจึงไม่เคยมีเพื่อนเข้ามาเล่นด้วยเลย ทำให้เธอจมอยู่กับความเหงาและความน้อยใจมาตลอด เรมี่ก็เคยมีช่วงชีวิตที่โดดเดี่ยวเช่นกัน เขาจึงเข้าใจความเศร้าในใจของลิสเป็นอย่างดี และพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ลิสหัวเราะได้ ทั้งสองกลายเป็นเพื่อนสนิทในเวลาไม่นาน พวกเขาแบ่งปันทุกเรื่อง และใช้ความอบอุ่นของกันและกัน เพื่อเยียวยาบาดแผลในใจ คิดว่าความสุขเหล่านี้จะคงอยู่ตลอดไป แต่แล้วทันใดนั้น ในวันที่เรมี่กำลังเพลิดเพลินกับมิตรภาพอันงดงาม
นั้น
ภัยร้ายก็เข้ามาโดยไม่คาดคิด วันนั้นชายชราพาเรมีไปแสดงบนถนนในย่านคนรวย ขณะที่การแสดงกำลังสนุกหลายคนก็เดินเข้ามาขัดจังหวะ
ตำรวจสุดขีด
กล่าวหาว่าชายชราเป็นพวกหลอกลวงและแสดงผิดพร้อมทั้งขอให้โชว์ใบอนุญาตประกอบอาชีพ
กฎหมาย
เมื่อเห็นว่าตำรวจกำลังจะทำร้ายเพื่อนร่วมทางของตน
ชีพตำรวจ
เรมี่รีบพุ่งเข้าไปขวางทันที แต่กลับถูกตำรวจผลักจนล้มลง ชายชราเห็นท่าไม่ดีจึงรีบบอกเรมี่ให้พาหมาหนีออกไปให้เร็วที่สุด ส่วนตัวเขาเองก็ถูกจับและพาไปโรงพัก จนมุมเช่นนี้เรมี่จึงกลับไปขอความช่วยเหลือจากบ้านลิส แม่ของลิส เมื่อฟังเรื่องทั้งหมดก็รีบตัดสินใจช่วยประกันตัวทันที ทุกอย่างเหมือนจะดีขึ้นเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอีกครั้ง
แต่
เพราะตัวตนที่ชายชราใช้อยู่นั้น เป็นตัวตนปลอมเปิดเผยชื่อจริงและข้อมูลที่แท้จริงทั้งหมด
ศาลจึงสั่งให้เขา
ไม่อย่างนั้นจะต้องถูกคุมขังต่อไปอีกนาน เรมีได้แต่หวาดหวั่นไม่รู้ว่าจะแต่ชายชรากลับยอมติดคุกแทนที่จะเปิดเผยชื่อจริงของตัวเอง
เกิดอะไรขึ้นต่อไป
สุดท้ายเขาถูกตัดสินจำคุกสามเดือน จนกระทั่งเรมี่มาเยี่ยมเขาจึงยอมเล่าความจริง ในอดีตชายชราเคยเป็นศิลปินไวโอลินที่มีชื่อเสียงโด่งดัง แต่เพราะมัวหลงใหลในชื่อเสียง เขาจึงละเลยครอบครัวอย่างสิ้นเชิง ทุ่มเทให้กับการไล่ล่าความสำเร็จมากเกินไป จนลืมเวลาอยู่กับครอบครัวแต่ลูกชายผู้แสนดีของเขา
ครัว
จะวางเทียนไว้ริมหน้าต่างทุกคืน เพื่อให้พ่อมองเห็นบ้านแม้กลับดึกแค่ไหน แต่คืนหนึ่ง เทียนนั้นพลัดตกลงไปและลามไฟขึ้นเตียง ภรรยาและลูกชายของเขาเสียชีวิตในกองเพลิง ตั้งแต่นั้นมาเขาก็โทษตัวเองว่าความประมาทของคือสาเหตุของโศกนาฏกรรมทั้งหมด
คือเขา
เพื่อชดใช้ความผิดนั้น เขาจึงเปลี่ยนชื่อใหม่และสาบานว่า จะไม่จับไวโอลินอีกตลอดชีวิต โชคดีที่ระหว่างเขาติดคุกสามเดือน แม่ของลิสได้อุปการมีเอาไว้ ช่วยให้ชีวิตเรมี่ไม่ต้องเร่ร่อนอีกต่อไป และมีบ้านที่อบอุ่นให้พักพิง ลิสเองก็รักช่วงเวลานั้นมักแอบไปคุยกับเรมี่ทุกคืน
และมาก
คืนหนึ่งเธอเห็นเสื้อผ้าเก่าของเรมี่ จึงถามเรื่องราวของเขา เรมี่จึงได้เล่าความจริงเกี่ยวกับอดีตที่ถูกปิดบัง และไม่นานหลังจากนั้น ความจริงที่น่าตกใจไม่เคยคิดเลยว่าเรมีผู้ร่าเริงมีอดีตที่โหดร้ายเช่นนั้นเธอจึงยิ่งอยากอยู่เคียงข้างและเยียวยาเขาในแต่ละวันที่อยู่ด้วยกัน
ลิสก็เผยตัว
หัวใจทั้งสองยิ่งผูกพันกันมากจนความสัมพันธ์เริ่มเปลี่ยนเป็นความรู้สึกบางอย่างที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำว่าเพื่อน
ขึ้น
และแล้วเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วสามเดือนหมดลงและชายชราถูกปล่อยตัวการได้พบกันอีกครั้งทำให้ทั้งสองผูกอดกันด้วยน้ำตาแห่งความคิดถึง แต่การกลับมาของเขาก็หมายความว่า เรมี่และลิสต้องแยกจากกัน ชายชราต้องการพาเรมี่ออกเดินทางท่องไปทั่วทุกที่เหมือนเดิม
กลับ
แต่แม่ของลิสไม่ยอมเธอขอร้องว่าอยากให้เรมี่อยู่กับลิสต่อไปเพราะถ้าเขาเขาจะมีชีวิตที่สุขสบายและมั่นคงกว่า
อยู่ต่อ
แต่ชายชรารู้ดีว่าถ้าเรมีอยู่ที่นี่ พรสวรรค์ด้านดนตรีของเขาจะถูกเขาเชื่อเสมอว่าเรมีเกิดมาเพื่อเป็นประกาย
ฝังกลบ
จึงมอบสิทธิการตัดสินใจครั้งสุดท้ายให้เรมี่เองหลังผ่านค่ำคืนครุ่นคิดยาวนานเรมี่จึงตัดสินใจเดินตามชายชราอีกครั้งนี่ไม่ใช่เพียงการไล่ตามความฝัน
เรน
แต่ยังเป็นสัญญาว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมา ยืนต่อหน้าลิสในวันที่ดีที่สุดหลังคำลาจากที่เจ็บปวดหัวใจ
ของชีวิต
เรมี่ก็ออกเดินทางอีกครั้งแต่เขาไม่รู้เลยว่าโชคชะตากำลังรอทำร้ายเขาอยู่ ชายชราที่ร่างกายอ่อนแอจากการอยู่ในคุก เริ่มมีอาการป่วยหนักระหว่างเดินทางพวกเขาไม่อาจเดินไปถึงที่พักก่อนฟ้ามืดได้ ทันใดนั้นเสียงหมาป่าก็โหยหวนขึ้นลิงน้อยตื่นตกใจปีนขึ้นต้นไม้ในทันทีและไม่นานฝูงหมาป่าก็บุกเข้าล้อมน่ากลัวจ้องพวกเขาไม่เรมี่และชายชราจึงวิ่งหนีสุดชีวิตที่พบกระท่อมไม้หลังหนึ่งแต่ประตูถูกล็อกแน่นขณะที่หมาป่าเข้ามาใกล้เรื่อยๆสุนัขสีดำก็วิ่งพุ่งออกไปสู้เต็มกำลังถ่วงเวลาให้ชายชราเปิดประตูได้ทัน
ฟันแหลมคม กระพริบ โชคดี ขณะ ช่วย
แต่เมื่อเรมี่เรียกมันกลับมา มันกลับไม่โผล่มาให้เห็นเลย จนเกือบสิ้นหวังในที่สุดมันก็วิ่งกลับมา เต็มไปด้วยบาดแผลทั่วตัวแต่ยังปลอดภัย ทั้งสามคนรอดตายอย่างหวุดหวิดและเข้าไปหลบในกระท่อม แต่เช้าวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกเขาตามหาลิงน้อยอีกครั้งมันกลับถูกหนาวจนแข็งและหมดสติไปแล้วเรมี่น้ำตาไหลไม่หยุดกับการสูญเสียที่เลี่ยงไม่ได้ ส่วนชายชราก็เริ่มทนต่อโรคร้ายไม่ไหวแต่เส้นทางข้างหน้ายังเต็มไปด้วยอันตรายและบททดสอบที่โหดร้ายกว่าเดิมเรมีไม่รู้เลยว่าความสูญเสียที่แท้จริงกำลังเข้าใกล้เขามากขึ้นทุกวินาทีและอีกไม่นานโลกของเขาจะพังทลายลงอีกครั้งพร้อมกับชะตาชีวิตของชายชราเรื่องราวกำลังเดินหน้าไปสู่ช่วงที่มืดมนที่สุดและโชคชะตาก็ยังไม่หยุดทดสอบเขาเพราะการสูญเสียครั้งต่อไปจะเจ็บปวดจนลมหายใจและจะกลายเป็นแผลลึกในใจเรมี่ติดตัวเขาไปจนวันตาย
และแทบขาด ที่
และทำให้เขาไม่อาจลืมคืนโหดร้ายนั้นเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน
ไม่ว่าการเวลา
เช้าวันนั้นเมื่อพวกเขาเจอลิงน้อยอีกครั้งกลายเป็นร่างแข็งเย็นเยือกนอนแน่นิ่งไร้ลมหายใจไปแล้ว
มันได้กลาย
ชายชรารีบพาทั้งคณะไปยังโรงแรมเล็กๆและรีบเชิญหมอมาตรวจทันทีหลังจากตรวจอาการของเจ้าลิงเสร็จหมอแจ้งด้วยความเสียดายว่าอาการมันวิกฤตแล้วการจะรอดหรือไม่ขึ้นอยู่กับแรงใจของมันเพียงอย่างเดียว พร้อมกันนั้นหมอก็สังเกตเห็นอาการของชายชราและพูดอย่างหนักแน่นว่าวัณโรคของเขากำลังแย่ลงมากต้องรักษาทันที แต่ชายชราปฏิเสธอย่างเด็ดขาดเพราะแค่ค่าห้องและค่ารักษาเจ้าลิงก็ใช้หมดเงินเก็บทั้งหมดของพวกเขาแล้ว เพื่อไม่ให้เรมี่และสัตว์ตัวอื่นต้องเร่ร่อนตามถนน ชายชราจึงตัดสินใจครั้งสำคัญ เขาเปิดกล่องหยิบไวโอลินที่ถูกปิดตายมานานออกมา ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับสายดนตรีร่างกายเขาสั่นไหวเบาๆ เขาก้าวขึ้นกลางเวทีอย่างมั่นคง หัวใจสั่นระรัวเมื่อต้องยืนต่อหน้าผู้คนอีกครั้ง เพียงแค่ถือคันชักขึ้นมา ความคุ้นเคยก็ไหลย้อนกลับมาตั้งแต่ปลายนิ้วจนถึงหัวใจการชดใช้ความผิดให้ภรรยาและลูกชาย
เพราะต้องการ
เขาจึงเคยสาบานว่าจะไม่เล่นดนตรีอีก ทั้งที่ดนตรีคือชีวิตของเขา แต่ตอนนี้เพราะเพื่อนร่วมทางตัวเล็กๆ แม้มันจะเป็นเพียงลิงตัวหนึ่ง เขาก็ยอมทำลายคำสาบานของตัวเอง ทันทีที่เสียงไวโอลินดังกังวานขึ้น เรมี่ถึงกับสะเทือนใจอย่างแรง ด้วยทุกความรู้สึกที่สื่อออกมาผ่านเสียงดนตรี ผู้ชมเองก็จมดิ่งลงในท่วงทำนองอันไพเราะนั้น เมื่อจบเพลงลง ทั้งห้องก็ลุกขึ้นปรบมือดังกึกก้อง แต่ว่าการแสดงครั้งนี้กลับไม่ได้ทำเงินมากเท่าไหร่ ค่าใช้จ่ายที่รออยู่ยังเป็นปัญหาใหญ่ ระหว่างที่ทั้งสองกำลังสิ้นหวัง หญิงผู้ดีท่านหนึ่งก็เดินเข้ามา ระหว่างที่ชายชราบรรเลงเพลง เธอจำได้ทันทีว่าเขาเป็นใครในอดีต แต่เมื่อเห็นว่าเขาไม่อยากพูดถึงเรื่องเก่า เธอก็ไม่ได้ซักถามอะไรเพิ่มเติม ก่อนจะจากไปเธอทิ้งเหรียญทองหนึ่งเหรียญไว้ให้ หวังว่ามันจะช่วยพวกเขาในยามลำบากในตอนที่ทั้งสองกำลังเปี่ยมหวังกับความช่วยเหลือนั้น
นี้ได้
อีกด้านหนึ่ง ลิสกลับพบความจริงบางอย่าง เธอพบว่าเสื้อผ้าเด็กหรูหราที่แม่เธอกำลังซ่อมอยู่นั้น เหมือนกับชุดของเรมี่ หลังจากรู้เรื่องของเรมี่แล้วแม่ของลิสตัดสินใจช่วยเขาตามหาครอบครัวจริง แต่ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่าความหวังครั้งนี้ กลับนำพาไปสู่แผนการอันชั่วร้ายถึงห้องพักอย่างตื่นเต้น
เมื่อเรมี่กลับ
เขาพบว่าเจ้าลิงน้อยได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ เรมี่ร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างสิ้นหวัง เพราะพวกมันคือครอบครัวเดียวของเขา ร่วมเป็นร่วมตายกันมาตลอดทาง เขาไม่เคยคิดว่า จะต้องแยกจากกันอย่างโหดร้ายแบบนี้ หลังจากฝังเจ้าลิงอย่างเรียบร้อย ชายชราก็ยอมเข้ารับการรักษาโรคปอดในที่สุดเมื่อทุกอย่างเริ่มเข้าที่เข้าทาง
แต่
ชีวิตของเรมี่ก็พลิกผันไปอีกครั้งอย่างไม่ทันตั้งตัว ลิสส่งจดหมายมาบอกข่าวสำคัญ แม่ของเธอได้ช่วยเรมี่ตามหาพ่อแม่ที่แท้จริงของเขาเจอแล้ว เรมี่ซึ้งใจจนพูดไม่ออก เขาไม่เคยคิดว่าวันจะมาถึงที่เขาจะได้เจอครอบครัวจริงอีกครั้ง ข่าวนี้ทำให้ชายชราก็โล่งใจไปด้วย เพราะถ้าเขาเป็นอะไรไป เรมี่ก็ยังมีบ้านให้กลับไป ชายชราจึงรีบพาเรมี่ออกเดินทางในทันที เพื่อไปพบครอบครัวของเขา แต่เมื่อไปถึงกลับมีชายแปลกหน้าคนหนึ่ง อ้างว่าเป็นลุงของเด็กชาย เขาตรวจสอบชุดเด็ก และยืนยันว่า เรมี่คือหลานชายที่หายสาบสูญไปเมื่อหลายปีก่อนจริง หลังจากนั้นเขารีบร้อนพาเรมี่ไปพบพ่อแม่ทันที ในขณะที่เรมี่ยังเต็มไปด้วยความตื่นเต้น และหวังว่าจะได้พบครอบครัวจริง เขาไม่รู้เลยว่าเบื้องหลังนั้นกำลังซ่อนอันตรายบางอย่างที่ถูกวางแผนไว้อย่างแยบยล เมื่อไปถึงบ้าน คู่สามีภรรยาสูงวัยเดินออกมาต้อนรับทั้งน้ำตา พวกเขากอดเรมี่อย่างแน่น แต่เมื่อเรมี่มองเข้าไปในดวงตาของพวกเขา เขากลับรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างอย่างบอกไม่ถูก และยิ่งทำให้สงสัยมากขึ้นเรื่องเล่าที่พวกเขาบอก
เมื่อ
ไม่ตรงกับสิ่งที่เขาเคยได้ยินจากแม่บุญธรรมเลย และแล้วหลังจากแยกทางกับชายชรา หญิงที่อ้างว่าเป็นแม่ของเรมี่ก็เผยแผนการอันชั่วร้าย เรมี่ตกใจสุดขีดรีบหนีออกจากบ้านทุกอย่างก็เป็นกับดักที่พวกเขาวางไว้แล้ว
แต่
เขาไม่สามารถหนีการไล่ล่านั้นได้เลย ในช่วงเวลาคับขันที่สุดแบบเส้นผมบังภูเขา ชายชราผู้เริ่มสงสัยก็รีบกลับมาทันเวลา ด้วยประสบการณ์พเนจรมาหลายปีทำให้เขามีฝีมือว่องไวเหนือใคร เขาจัดการชายที่ปลอมตัวเป็นพ่อของเรมี่ได้อย่างรวดเร็ว และบังคับให้เขาเปิดเผยความจริงทั้งหมด แท้จริงแล้วเรมี่เกิดในครอบครัวที่ร่ำรวยมาก แต่ไม่นานหลังจากเขาลืมตาดูโลก พ่อของเขาก็เสียชีวิตกระทันหัน ลุงผู้โลภมากของเขาเพื่อแย่งสมบัติ จึงส่งคนไปทำเรื่องเลวร้ายบางอย่าง ตอนที่เรมี่ยังเป็นทารกอยู่ในเปล แต่คนที่รับงานไปพอเห็นเด็กตัวเล็กๆอย่างเรมี่ ก็ไม่อาจลงมือได้ จึงตัดสินใจนำเขาไปทิ้งไว้ในที่ห่างไกล ไม่คาดคิดว่าเวลาผ่านไปหลายปีเรมี่กลับปรากฏตัวอีกครั้ง ลุงจึงรีบวางแผนชั่วร้ายขึ้นมาใหม่ทันที เมื่อรู้ว่าแม่แท้ๆของเรมี่อาศัยอยู่ในเมืองใกล้ๆ ห่างออกไปเพียง ห้า กิโลเมตร ชายชราจึงรีบพาเรมี่ออกตามหาในคืนนั้นทันที เพราะกลัวว่าลุงจะลงมือทำเรื่องเลวอีกครั้ง แต่ตอนนั้นข้างนอกหิมะตกหนักมาก ร่างกายที่อ่อนแออยู่แล้วของชายชราจึงยิ่งทรุดลงกว่าเดิม แต่เขาไม่กล้าหยุดเดินแม้เพียงเสี้ยววินาที เพราะเรมี่ที่อยู่ในอ้อมแขนได้หนาวจนหมดสติไปแล้ว
ที
ในขณะที่เขากำลังกังวลอย่างหนักต้องฝ่าลมหนาวที่เย็นจนเหมือนมีดกรีดเนื้อ พายุหิมะที่ไม่สิ้นสุดทำให้เขาหลงทางอย่างสิ้นเชิง สุดท้ายชายชราต้องพาเรมีหลบเข้าไปในกระท่อมไม้เก่าผุพังหลังหนึ่ง ก่อไฟกองเล็กๆเพื่อให้พออุ่นตัว แต่แล้วเจ้าหมาดำคอปปี้กลับคำรามเบาใส่ชายชราก่อนเดินจากไป โดยไม่หันกลับมาเลย ชายชรานึกว่าคอปปี้ยอมทิ้งพวกเขาเพื่อเอาตัวรอด แม้จะเจ็บปวดแต่เขาก็ยอมมองมันจากไปด้วยใจสงบ จากนั้นเขากอดเรมี่ไว้แน่น หวังจะถ่ายความอบอุ่นให้เด็กน้อยเร็วที่สุด หลังจากนั้นเขาเปิดกล่องเล็กๆที่เขาเก็บติดตัวมาตลอด ยกขึ้นมาใกล้จมูกเพื่อดมกลิ่นหอมอ่อนๆ ภายในกล่องคือกลีบกุหลาบแห้งที่ภรรยาผู้ล่วงลับเคยมอบให้เขา กลิ่นนั้นทำให้เขานึกถึงครอบครัวที่จากไป ตลอด ยี่สิบห้า ปี เขาใช้ชีวิตอยู่กับความรู้สึกผิดตลอดมา แต่เมื่อมองดูเรมี่ในอ้อมแขนตอนนี้ เขากลับรู้สึกสงบเป็นครั้งแรก เขาตั้งใจว่าเมื่อให้เรมี่มีชีวิตที่มั่นคงแล้ว เขาจะไปตามครอบครัวที่ล่วงลับของเขา แต่เขาไม่รู้เลยว่าเมื่อไฟในกระท่อมค่อยๆมอดลง อุณหภูมิภายในก็ลดลงเรื่อยๆ และในที่สุดชายชราก็หลับตาลงตลอดกาล ไม่นานหลังจากเสียงเห่าของคอปปี้ก็ดังขึ้นจากด้านนอก
นั้น
ใครจะคิดว่ามันฝ่าพายุหิมะไปเรียกทีมพาพวกเขากลับมาที่กระท่อมจนสำเร็จ
และช่วยเหลือได้
เรมี่ถูกปลุกขึ้นมาและรีบเรียกชายชรา แต่เขาไม่อาจปลุกคนที่ล่วงลับแล้วได้อีก เมื่อเรมี่ฟื้นขึ้นอีกครั้ง เขาพบว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงอุ่นสบาย ข้างเตียงคือผู้หญิงที่มีความสง่างามนุ่มนวล แววตาของเธอเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเศร้าลึกๆ ทำให้เรมี่รู้สึกทั้งคุ้นเคยและอบอุ่น แต่ทันใดนั้นก็นึกได้ว่าชายชราได้จากเขาไปแล้ว
เขา
เรมี่น้ำตาไหลไม่อาจพูดคำใดได้ ผู้หญิงคนนั้นไม่รู้จะปลอบยังไง จึงเดินออกจากห้องอย่างเงียบๆเพื่อให้เขาทำใจ ตามลำพัง แต่เมื่อคนใช้เก็บเสื้อผ้าของเรมี่ พวกเขาก็เจอจดหมายที่ชายชราทิ้งไว้ให้ เมื่อผู้หญิงคนนั้นอ่านจดหมายเธอก็ตกตะลึงทันที เพราะชายชราได้เขียนไว้ว่าเรมี่เป็นเด็กที่อาจอธิบายเรื่องราวของตัวเองไม่ได้ เขาจึงบันทึกทุกอย่างไว้อย่างละเอียด หลังจากตรวจสอบซ้ำหลายครั้ง ผู้หญิงคนนั้นก็ยืนยันได้ว่าเรมี่คือเด็กชายที่หายตัวไปของเธอเมื่อหลายปีก่อน ทั้งสองโผกอดกันแน่น ร้องไห้ด้วยความสุขที่สุดในชีวิต ช่วงเวลานั้นความเจ็บปวดทั้งหมด ก็ละลายกลายเป็นความปลื้มปิติแห่งการได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง และลุงผู้ชั่วร้ายที่พยายามทำร้ายเรมีมาตลอด ก็ถูกเปิดโปงความผิดทั้งหมด และต้องรับโทษตามกฎหมายอย่างสาสม หลังจากนั้นเรมี่ใช้ชื่อของชายชราเป็นศิลปินนามปากกา สร้างหลุมศพให้เขาอย่างงดงาม เขายังรับแม่บุญธรรมมาอยู่ด้วยกันในบ้านใหม่ เวลาผ่านไปทุกคนใช้ชีวิตอย่างอบอุ่น เรมีไม่เคยลืมคำสั่งสอนของชายหลังจากหลายปีที่พยายามไม่หยุดพัก
ชรา
เขาก็กลายเป็นนักดนตรีเขายังแต่งงานกับลิส
ที่โด่งดัง
ผู้หญิงที่เขารักตั้งแต่วัยเด็ก และสร้างครอบครัวที่อบอุ่นร่วมกัน แต่เรมี่ไม่เคยลืมบุญคุณของชายเขาจึงตั้งสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า
ชรา
และตั้งชื่อว่าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าไวทาลิสตามเขายังคงส่งต่อความดีงามนั้นเพื่อให้เด็กกำพร้าเหล่านั้นได้รับความดูแลมากขึ้น
ชื่อของเขา ต่อไป
และจากชายชรา เรมี่ก็ได้เรียนรู้ความรับผิดชอบและการปกป้องผู้อื่น เขาไม่ปล่อยให้ความยุ่งของงานทำให้ละเลยครอบครัว เขามอบความอบอุ่นและการดูแลให้ภรรยาและลูกเสมอ เพื่อชีวิตนี้จะไม่เหลือความเสียใจใดๆอีก นี่คือภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่กลับอบอุ่นหัวใจอย่างเหลือเชื่อ หนังไม่ได้พยายามขยายความเศร้าสร้อย แต่ใช้เรื่องราวการเติบโตที่อ่อนโยนเพื่อแตะลึกถึงความอ่อนไหวในใจผู้ชมมากมาย เรมี่เป็นเพียงเด็กที่ถูกทิ้งกลางดินแดนหนาวเหน็บ ถูกรับมาเลี้ยงด้วยความโลภของพ่อบุญธรรม แต่กลับได้รับความอบอุ่นล้ำค่าที่สุดในวัยเด็ก จากความรักของแม่บุญธรรมตลอด
ทำ
สิบห้า ปีที่เลี้ยงดูเขามา แต่ความสุขนั้นอยู่ได้ไม่นาน เมื่อพ่อบุญธรรมกลับมาและเปิดเผยความจริงโหดร้าย เขามองเรมี่เป็นภาระและจะส่งไปสถานเด็กท้ายที่สุดยังขายเขาในราคาที่ต่ำต้อย
กำพร้า
โชคดีที่ชายชราไวทาลิสซื้อเขาไว้ และกลายเป็นผู้กอบกู้ชีวิตของเขา ชายชรามองเห็นพรสวรรค์ด้านเสียงเพลงของเรมี่ ไม่เพียงสอนอ่านเขียนแต่พาไปแสดงทั่วทุกที่เพื่อฝึกฝน ขัดเกลาน้ำเสียงของเขาช่วยให้เขาลบความอายและความไม่มั่นใจในใจ ในช่วงชีวิตพเนจรนั้นเอง เรมี่ยังได้รู้จักลิสคุณหนูผู้โดดเดี่ยว ที่เหงาไม่ต่างจากเขา ทั้งคู่ใช้ความอ่อนโยนเยียวยาซึ่งกันและกัน และในความดูแลของชายชรา พร้อมสุนัขดำและลิงน้อยเพื่อนรัก เขาได้เรียนรู้ความรักและความรับผิดชอบ แม้ต้องเผชิญตำรวจไล่จับและโศกนาฏกรรม รวมถึงการที่ชายชราต้องติดคุกและสูญเสียเพื่อน แต่เรมี่ก็ยังไม่ทิ้งความรักในดนตรี และไม่เคยละทิ้งความดีในหัวใจ ความงดงามของหนังเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงความทุกข์ยากของเรมี่
ไม่
ที่เติบโตจากเด็กกำพร้าสู่ตำนานนักดนตรี แต่เพราะทุกตัวละครล้วนมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ ไวทาลิสแม้ภายนอกประหลาด แต่ใช้ส่วนสุดท้ายของชีวิตชดเชยอดีต มอบความอ่อนโยนทั้งหมดให้เรมี่อย่างไม่หวงแหน แม่บุญธรรมแม้ไม่ใช่สายเลือดเดียวแต่ใช้
กัน
สิบห้า ปีสอนเขาว่าบ้านคืออะไร ลิสแม้เกิดในความหรูหรา แต่ก็ใช้ความจริงใจเติมเต็มวันคืนที่ว่างเปล่าของเรมี่มาโดยตลอด และการเติบโตของเรมี่คือคำอธิบายที่สมบูรณ์แบบของประโยคที่ว่า ความเจ็บปวดจะกลายเป็นแสงสว่างในท้ายที่สุด เขายังรักษาความดีแม้ต้องพเนจร ยังรู้จักรักแม้ผ่านการสูญเสีย ท้ายที่สุดเขาได้พบทั้งแม่แท้จริง และยังทำตามความฝันด้านดนตรีได้สำเร็จ พร้อมสานต่อจิตใจดีงามของชายชราผ่านสถานเด็กกำพร้า ชีวิตอาจมีพายุเสมอ แต่หากหัวใจยังมีความรัก และดวงตามีแสงสว่าง แม้ทางจะขรุขระเพียงใด เราก็ยังสร้างความงดงามของตัวเองได้เสมอ นี่คือภาพยนตร์ที่คุณควรลองสัมผัสให้ครบทุกอารมณ์ ค่าของหนังอยู่ที่ชื่อเสียง แต่ค่าของการรีวิวหนังอยู่ที่ความรู้สึก เรื่องราววันนี้ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ทุกคนคิดยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้เลยนะครับ